สวยๆเลยนะครับผม จะพาไปดูเนี่ย นี่ครับ สวยๆเลยไซส์ใหญ่ๆใหญ่แบบนี้เลย โอ้ตัวใหญ่ๆเลยครับผม มาได้เลยนะหมึกหอมกระดองเหรอ สามร้อยห้าสิบบาทสองร้อยสองร้อยถ้วนของตัวเล็กนะ อ่ะไปต่อนะครับนี่นะฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะตลาดกุ้งอืมนะโปรโมชั่นสี่ร้อยยี่สิบบาทตัวใหญ่ๆเนาะ
จัดโปรไปเลยสี่ร้อยยี่สิบบาท ตัวใหญ่ๆจัมโบ้กันเลย
หัวช้อนไม่ต้องอะไรเออเขาท่าดี
ใช่ครับ ใช่ใช่
กุ้งจะได้ไม่ช้ำ
ใช่ ให้เลือกได้เลย
สามร้อยห้าสิบบาทก็มี มีเนี่ยครับผม อาจจะก็เลือกได้เลย มีหลายราคา สดๆใหม่ๆทั้งนั้น นี่จ้ะหัวมันเยิ้มสี่ร้อยห้าสิบบาทตัวใหญ่สวัสดีครับอยู่กับช่องลุงน้อยchannel นะครับวันนี้อยู่น้อยอยู่ที่ตลาด ตลาดกุ้งสดนะครับผม ตลาดกุ้งปลาเกษตรกรบางเลนนะครับผมนะ อยู่ที่บางเลนนะครับ จะพาไปดูตลาดกุ้งนะครับ กุ้งสดเนี่ยอยู่ที่ถนน พาบางเลนกาญจนบุรีนะครับอยู่ที่ ถนนเลยนะเพื่อนนะอยู่ที่ใกล้ๆกรุงเทพครับผมก็ผ่านไปผ่านมาก็มาแวะซื้อได้เลยนะครับผมอยู่ที่ตลาด อ่าบางเลนนะครับผม ตลาดกุ้งปลาบางเลนเดี๋ยวพาไปชมข้างในนะครับไปเลยครับผมพาไปชมนะครับนี่ร้านเอเชียฟาร์มนะครับ ก้ามกรามกุ้งขาวอาหารทะเลปีกส่งนะครับผม นะเดี๋ยวดูเบอร์โทร นี่จ้ะจะพาเดินดูในร้านนี้เยอะนะ นี่จ้ะ เอเชียฟาร์มจำหน่ายกุ้งเป็น กุ้งสดปลาหมึกอาหารทะเล นะครับผมปีกส่งนะครับราคาตามนั้นครับผม นี่จ้ะจะพาเดินดู มีกุ้งนะครับสามร้อยมีปลาไหลด้วยนะ นี่จ้ะฝั่งนู้นก็มีนะครับด้านในก็มีจะพาไปชม ตัวใหญ่ๆเลยนั้นเพื่อนนะ เนี่ยกุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะ สวยๆเลยนะครับผม จะพาไปดูเนี่ย กุ้งแช่บ๊วยก็มี แบบนี้ครับผม โอ้แบบนี้นะ นี่จ้ะ เป็นกระชังเป็นกระ โอ้เยอะเลยครับผมตัวใหญ่ๆแบบนี้ใน ในถุงก็มีนะ ขออนุญาตนะครับ จ้ะโอ้ นี่บรรยากาศครับผม นี่เป็นบ่อข้างล่างข้างล่างก็มีนะเป็นบ่อนี่ นี่ครับผม เป็นบ่อพักอยู่ครับผมอันนี้คือบ่อพัก แบบนี้ก็มีครับผม จ้ะ มีเยอะนะเพื่อนนะ นี่ เดี๋ยวพาไปดูข้างหลังก่อน นี่ครับ อืม นี่จ้ะ ตัวเล็กตัวน้อยมีหลายขนาดหลายราคานะครับ นี่ครับ สวยๆเลยไซส์ใหญ่ๆตัวใหญ่แบบนี้เลย โอ้โห นี่หน้าร้านใหญ่ที่สุดบางเลนเปิดตั้งแต่หกโมงถึงหกโมงเย็นนะพี่เนาะ นี่ครับ นี่บุกหลังร้านเลยนะ ขออนุญาตนะพี่นะ
ได้ได้เลยวาง
ครับผม มาได้เลยเนี่ยร้านเอเชีย นี่กุ้งตัวใหญ่ๆแบบนี้ นี่ใหญ่ที่สุดบางเลนแล้วเยอะด้วยนะสต็อกเยอะข้างหลังก็มีนั่นเพื่อน ข้างหลังก็มีนะครับนี่ แบบนี้เลยตัวใหญ่ๆแบบนี้เลย ยาวยันนู้นเลยนะ ยาวไปยันนู้นเลยนะครับผม นี่ครับผม มีแบบแพ็คนะ มีแพ็ค มีส่งฟางโฟม มีแบบส่งลังโฟมแล้วก็อัดน้ำแข็งให้แบบนี้ กำลังเตรียมอยู่ครับ เอเชียฟาร์มเดี๋ยวพาดูราคาก่อน ดูหน้าร้านหลังร้านเลยครับนี่สามร้อยสามร้อยสี่สิบ อ่ะมีกระชอนตักให้ดูอ่ะขอดูหน่อยนะ นี่จ้ะ สามร้อยสี่สิบบาทครับผม ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลย นี่ อ่ะช้อนตักได้ดูดูไซส์ตัวใหญ่ๆเลยนะ นี่ครับผม โอ้ตัวใหญ่ๆเลยครับผม มาได้เลยนะ มีหลาย มีหลายไซส์นะครับผม ร้านใหญ่ที่สุดเลยเนี่ยอันนี้สองร้อยแปดสิบบาท นี่สองร้อยแปดสิบบาทครับผม
อันนี้มันแก้ว
สองร้อยห้าสิบ
อันนี้มันแก้วแท้
มันแก้วแท้เหรอ
นี่เลยตัวนี้เลยอันนี้มันแก้วนิ่ม
นี่เลยครับ
อันนี้มันแก้วแท้
อ๋อ แท้นิ่มก็มี อ๋อมันจะตัวนิ่มๆเหรอพี่อ๋อ
อันนี้ตัวนิ่มแยกเราคัดแยกนะ
อ๋อตัวมันจะนิ่มๆหน่อย
มันแก้วมันแก้วแท้ๆ
อันนี้ แท้ๆเลยตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย อันอันนี้นี่
สิบสองตัวโล
โล สิบสองตัวโลนะครับผมเนี่ยครับ อ่านี่ครับมันแก้ว สามร้อยสิบบาทครับผม นี่มาได้เลยนะ ร้านเอเชียฟาร์ม อ่ะ จำหน่ายกุ้งเป็นกุ้งสดปลาหมึกอาหาร และของทะเลนะครับเบอร์โทรตามนั้นเพื่อนนะมาได้เลยอยู่ที่อันนี้เขาเรียกบางเลนนะพี่เนาะไป ไป
ข้ามสะพานก็เจอโลตัสแล้ว
นะข้ามสะพานอันนี้เส้นไป อ่า
พอเลยไปสักกิโลเดียวก็ตลาดบางเลนนะ
บางเลนเนาะแต่ผมเมื่อกี้ก็มาทางนู้นแหละอันนี้เส้นกาญจนบุรีบางเลนนะพี่นครปฐมใช่ไหม โอเคมีติดถนนเลยนะเพื่อนนะ เนี่ยตรงถนนตรง สี่แยกพอดีนะ นะ ไปเลยมีที่เดียว อยู่ข้างทางอยู่ใกล้ๆกรุงเทพอะครับผมไปฝั่งนู้นปลาหมึกเหรอจะพาไปดู พาไปดูปลาหมึกนี่จ้ะมาได้เลย เปิดตั้งแต่หกโมงเย็นถึงหกโมง หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็น อ่าอันนี้ใส่อันนี้แบบมา อ๋อแบบแบบแบบที่ว่า เป็นตัวตัวนะครับผมแช่แข็งไว้แล้วแช่เย็น อันนี้ก็จะมาคัดแยกอีกทีหนึ่งเนาะ อาจจะขายราคาถูกมันจะนิ่มๆหน่อยนะ นี่สองร้อยยี่สิบบาทครับผม สองร้อยยี่สิบบาทนี่จ้ะ นี่จ้ะแล้วก็ร้อยเจ็ดสิบบาทอันนี้ อันนี้กุ้งขาว ร้อยเก้าสิบบาทครับผม นี่จ้ะ ร้อยห้าสิบบาทก็ตัวรองลงมาหน่อยเนาะ นี่จ้ะ เขาก็จะมีอาหารทะเลมีหอยแมงภู่ หอยแมงภู่เจ็ดเจ็ดสิบบาท นี่จ้ะ เดี๋ยวขอดูไซส์ก่อนนี่นะหอยแมงภู่นะครับผม โลละ เจ็ดสิบบาทแล้วก็หอยแครงสองร้อยครับผม ตัวมันเป็นอยู่นะ แล้วก็หมึกเจนหมึกอาเจนนะครับผม สองร้อยสี่สิบ หมึกกล้วย สองร้อยเก้าสิบบาทครับผมหมึกหอมสามร้อย อ่ะหมึกหอมเนี่ย หมึกหอมกระดองเหรอ สามร้อยห้าสิบบาทตัวใหญ่เลย นี่เดี๋ยวดูหน่อย ผมนี้จับให้ดูเลยอ่ะ นี่นะครับผม แล้วก็หมึกกระดองสองร้อยเก้าสิบบาทกับหมึกกระดอง อ่ะขออนุญาตนะครับผมนี่นะ แล้วก็หมึกกระดองสามร้อยยี่สิบบาท ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย หมึกไข่นุ่นเก้าสิบบาทผม หมึกกล้วยสองร้อยนะ หมึกสายสองร้อยครับผม แล้วก็หมึกเล็ก สองร้อยเก้าสิบบาท หนวดเล็กอ่าเป็นหนวดนะครับผมนะ อ่ะหนวดเล็กนะอันนี้คือหนวดเล็ก สองร้อยเก้าสิบแล้วก็หนวด สามร้อยยี่สิบบาท คอหมึกสองร้อยหกสิบบาทครับ แมงกะพรุนแปดสิบบาท แล้วก็ อ่า หอยนางรมเนาะ อันนี้เป็นหอยนางรมด้วยครับผม นี่ก็ปูม้าครับผม แล้วก็น้ำจิ้มนะมีน้ำจิ้มนี่ครับ อ่ะน้ำจิ้มซีฟู้ด แบบนี้ครับโอ้ หอยหวานนี่หอยหวาน หอยหวานสองร้อยสองร้อยถ้วนของตัวเล็กนะ ตัวใหญ่สองร้อยยี่สิบบาท นี่ตัวเล็กอันนี้ตัวเล็กครับผม แล้วก็กระพงตัวละเจ็ดสิบบาทปลากระพงนะ อยู่ในนี้นะนี่ปลากระพง ตัวละร้อยเจ็ดสิบบาทครับผมตัวใหญ่ๆเลยนะลงน้ำแข็งวันนี้นะครับผมโอเคครับผม อ่ะ โอเคก็ลงพาชมทั่วแล้วนะนี่ครับบรรยากาศครับเปิดตั้งแต่หกโมงโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะเนี่ยรถก็วิ่งไปวิ่งมาครับตรงดูข้างทางเลยนะ มาได้เลยปักหมุดมาได้เลยนะ อยู่ที่ตลาดปลา ตลาดปลากุ้งนะครับบางเลนนะครับผมนะจะเจอแบบนี้เลยครับสดๆใหม่ๆแบบนี้เลยตัวใหญ่สวยๆแบบนี้เลยเป็นร้านใหญ่ที่สุดในบางเลนแล้วครับผม แบบนี้เลยครับโอเค ไป เดี๋ยวพาไปดูข้างนู้นฝั่งนู้นก็มีนะเพื่อนนะเดี๋ยวพาโดนปีถัดไปเนี่ยแหละครับผม โอเคไปไปต่อครับผม ไปไปต่อนะครับนี่นะฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะตลาดกุ้งปลาเกษตรกรบางเลนนะครับผมนะ นี่นะ คนละฝั่งนั้นด้วยนะ ฝั่งนู้นครับผมนี่จ้ะ แล้วก็เดินมาเนี่ยครับผมเดินมาเนี่ยฝั่งหนึ่งนะ อ่าเป็นตลาดเดียวกันนะครับ แต่ว่ามันมีถนนตัดพอดีนะครับผมนะจะพาไปดูนะครับผมกุ้งสด
คนได้จ้า
อ้าวสวัสดีครับ
ครับ
ขออนุญาตนะพี่นะ
ได้เลยครับของเราดูได้เลยนะครับตัวใหญ่ๆกันเลยจ้า
จะมาลง YouTube จ้า อ่ะ มามาถ่ายทำให้ครับผม
ได้เลยครับ
อ่า YouTube ครับผม สุดกุ้งสดนะ
ใช่ครับดีดทุกตัวจากบ่อเลยนะจ๊ะ
อ่า ทุกตัวเลยนะ เบอร์โทรตามนี้นะครับผมนะ อ่าเปิดเปิดเปิดทุกวันไหมนะครับผม
เปิดทุกวันครับเปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
วัน จันทร์ถึงศุกร์
จันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์เปิดหมดเลยครับ
เปิดทุกวันแล้วก็เวลาละครับ
เวลาตั้งแต่หกโมง
หกโมงเช้าถึง
หกโมงเช้ายันหนึ่งทุ่มครับ
หนึ่งทุ่มเนาะมีทุกวันนะครับผมเนาะ
ครับ ครับ
โอเค
เข้ามาได้เลยครับติดต่อได้เลยนะครับ
ทำมาได้เลยนะ จ้าเดี๋ยวขอชมหน่อยนะขออนุญาตนะครับผม
ได้เลยครับ ยินดีครับยินดีครับ
เดี๋ยว มาแนะนำมาจาก YouTube ครับผม อ่ะเนี่ยนะครับผม
ตัวใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆไซส์จัมโบ้
ใส่ตะกร้าแบบนี้เออน่ารักดีเนาะ อ่ะหัวเยิ้มนะ
ได
มันหัวเยิ้มอ่ะ
้
ห้าร้อยห้าสิบบาท
จัดโปรไปเลยครับสี่ร้อยยี่สิบบาทจัดโปรไปเลยสี่ร้อยยี่สิบบาท
อืมอ่าโปรโมชั่นสี่ร้อยยี่สิบบาทตัวใหญ่ๆเนาะ
ตัวใหญ่ๆจัมโบ้กันเลยนะฮะ
หัวจะโยเลยนี่ใส่ใหญ่ๆเลยหัวใหญ่ๆเลย
ใช่อันนี้เอาไปสามร้อยแปดสิบบาทเลืยนี่จัดโปรกันไปเลยนะครับ
อ ม อ๋อ สามร้อยอ่า
สามร้อยแปดสิบบาท
สามร้อยแปดสิบบาท
ตัวใหญ่ๆจัดได้เลย
อ่าลดให้อีกนะจากราคาสี่ร้อยห้าสิบนะ
ครับผม
อันนี้ลดราคาพิเศษเลยเออก็ท่านะ
ได้เลยอันนี้อันนี้กุ้ง
ยกเข่งได้เลยนะ
กุ้งสวยๆเลยฮะนี่สามร้อยแปดสิบบาท
อืม สามร้อยแปดสิบบาทอ่า อ่า
เราจัดโปรกันเลยนะครับ
อ่าจัดโปรโมชั่นนะ นี่ราคาเต็มนะครับผมสี่ร้อยยี่สิบบาทเนาะ อันนี้คือลดให้ทุกตัวเลยนะ
ได้เลยได้เลย
นี่เลยครับผมเออ
อันนี้เราก็จัดได้นะครับเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทสี่โลพันเดียว
อันนี้ อ่า อ่าสองร้อยห้าสิบบาทมาได้เลยนะ ร้านสุดกุ้งสดนะ จัดโปรโมชั่น แบบนี้เลยราคา
ได้เลย
ราคาถูกด้วยนะ แล้วก็ลดโปรโมชั่นให้อีกเนาะ นี่นะครับผมนี่ครับผม
จัดให้จัดให้หัวแก้วหัวแก้วก็มีนะฮะหัวแก้ว
เออหัวแก้วหัวแก้ว จากสามร้อยห้าสิบมาพี่ลดเท่าไหร่พี่
ได้เลยเอาไปเลยสามโลพันเดียว
สามโลพันเดียว อ่า
ได้เลยครับนี่ครับสามโลพันไปเลยครับ
อ่าสามโลพันเนี่ยครับผม
อืมอันนี้จัดโปรไปเลยสามโลเก้าร้อยห้าสิบบาท
นี่สามโลพัน อ่าสามโลเก้าสิบ
เก้าร้อยห้าสิบ
อ่าเก้าร้อยห้าสิบอ่ะ
จัดให้เลย
ใครดูคลิปนี้ก็สนใจก็มาได้เลยนะพี่เนาะ
ได้เลยนี่ครับใหญ่ๆจัดให้เอาไป
อ่ะ จ้ะ นี่
สามร้อยแปดสิบบาทจัดให้เลย
สามร้อยแปดสิบบาทนี่นะใหญ่ๆหัวเยิ้มแบบนี้นะ
ได้เลย
นี่นะครับผมก็ เนาะใครชมคลิปนี้ก็สนใจเข้ามาเนาะที่เดี๋ยวจัดโปรโมชั่นให้เนาะ
ได้เลยครับได้เลยเดี๋ยวจัดโปรให้เลยครับมาจากรายการเดี๋ยวบอกได้อย่างเดียวว่า
นี่นะครับผม อ่ามาจากลุงน้อย channel ก็
มาจากรายการ
มาได้เลยนะพี่ก็ลดให้พิเศษเลยนะ
ได้
ใส่ตะกร้าแบบนี้ดีนะพี่นะไม่ต้องไม่ต้องตักขาก็ได้ไม่หลุดเนาะ
ครับ ใช่
ยกตะกร้าขึ้นได้เลย
ใช่ ใช่มีให้เลือก
นี่เห็นได้เลยนะ
ได้ครับได้
พี่ก็ยกแบบนี้ได้เลยไหม
ได้เลย
เห็นตัวเลยไม่ต้องไม่ต้องช้อนไม่ต้องอะไรเออก็ท่าดี
ใช่ครับใช่ใช่
กุ้งจะได้ไม่ช้ำ
ใช่ให้เลือกได้เลย
อืม อ่าเลือกเองแล้วก็อย่างนี้เราก็หยิบได้เลย
หยิบได้เลยครับ
นะสะดวกสะดวก
ใช่ครับใช่ครับ
เยี่ยมเลยครับผมน่ารักเออก็ท่าดี
มีนะน้ำจิ้มเราก็มีกุ้งน็อกเราก็มีกุ้งน็อกตัวใหญ่ๆนี่ดูเนี่ย
อ่ะน้ำจิ้มก็มีนะ อ่ากุ้งน็อกก็มีนะ
เนี่ยสองร้อยห้าสิบบาทสองร้อยห้าสิบบาทอันนี้จัดไปสองร้อยบาท
อ่าสองร้อยห้าสิบบาท นี่ สองร้อยบาท
อันนั้นสองร้อยยี่สิบบาทเลือกได้เลย
อ่าสองร้อยยี่สิบแบบกุ้งขาวเนาะ
กุ้งขาวจัดโปรไปเลยครับ
นี่ จากโปรโมชั่นเลย อันนี้ก็
อ่าอันนี้อันนี้เขาสั่งจองไปแล้วครับ
อ๋อ นี่คือสั่งจองเนาะ
สั่งจองไว้เรียบร้อยนะครับอันนี้จองเรียบร้อยแล้ว
นี่อ่าสวยๆเลยเนาะ
ใช่นี่จองจองอันนี้จองไปหมดแล้ว
นี่เลย เอาไปเผาไปย่างได้เลยนี่เนาะ
จัมโบ้จัมโบ้
ไซส์ใหญ่นะจัมโบ้คือจองไว้เรียบร้อยแล้วโอเค นี่จ้ะ บริการรับรับอะไรนะรับเผาฟรีด้วยพี่
ได้เลยครับ
มีเผาให้ด้วยเหรอ
มีเผาครับมีรับเผาครับมีรับเผา
อ๋อมีรับเผาให้ด้วยนะนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดสนใจโทรมาแล้วก็จะรับไป
ได้
ไปขายต่อก็มาได้เลยเนาะนี่นะครับผมโอเค
ได้เลยจ้า
ร้านเดียวกันไหมพี่
ฮะคนละร้านครับล็อกละร้านล็อกละร้าน
คนละฝั่งคนละร้านนะ โอเคโอเค
ได้เลย
จ้ะขอบคุณนะครับพี่นะ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับแนะนำให้ครับผมมาจาก YouTube ลุงน้อยchannel นะ
อ่าได้เลยได้เลย
เดี๋ยวลงให้ดู
ครับ
ครับผมผมครับผม
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับไป อ่ะไปต่อนะครับผมนะ จะเดินให้สุดนี่แหละ ส่วนมากก็จะเป็นกุ้งนะตัวนี้จะเป็นกุ้ง อ่ะเดี๋ยวมาดูร้านน้องออนกุ้งเป็นนะครับผมนะ ร้านน้องออนกุ้งเป็นเนี่ยครับผม เอาเบอร์โทรตามนี้นะเพื่อนนะ แล้วก็ชมหน่อยขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ อ่าหัวแก้วสามร้อย สามร้อยแปดสิบบาทนะ นี่นะ อายกดูได้นะ <laughs> ก็ชมหน่อยนะ อ่าประมาณนี้ครับผม นี่อ่ะสามร้อยห้าสิบบาทก็มี มีเนี่ยครับผม อาจจะประมาณยกยกได้นะ ยกดูไซส์แล้วเลือกได้เลยครับผม นี่ประมาณนี้ครับผม สองร้อยห้าสิบนู่นหัวเยิ้มห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบหัวประมาณนี้ แต่ยกดูได้นะครับผมตัวจะจะตัวใหญ่หน่อยนะจะตัวใหญ่นะนั่นนะหนีบเลยนะครับผม เออมันหนีบนะ <laughs> นี่เอาเล่น ไว้สวยๆเนาะ สามโลพันก็มีอ่าราคาไม่แพงนะครับผมนะแต่ยกดูได้นะเพื่อนนะอันนี้ดูสามโลพัน เราพายกดูนี่ยกดูได้ นี่นะครับผม นี่ยกดูแล้วก็เลือกได้เลยนะมันก็จะ มันจะไม่ช้ำนะแบบนี้เออไม่ต้องไปควานหาไม่ต้องไปตักมัน ขามันก็จะหลุดนะครับก็ ก้ามมันก็จะหลุดนะถ้าเรา นี่นะถ้าเราแบบเอาช้อนที่ช้อนนะอันนี้คือยกแล้วก็น้ำมันก็จะยุบลง มันจะสูงขึ้นนี่ครับผม ก็จะเห็นตัวก็เลือกได้เลย มาคัดได้เลยโอเค นี่แบบน็อกก็มีนะครับผม กุ้งขาวสองร้อยยี่สิบบาทนี่ครับผม แล้วก็สองร้อยถ้วนมีแบบแช่แบบนี้นะ นี่แบบนอกแล้วแบบว่า น้ำแข็งไว้นะครับผมนี่สองร้อยหกสิบบาท เนี่ยครับผมตัวใหญ่ๆแบบนี้นะ นี่นะครับผมก็เย็นๆอยู่นะครับผมนะ โอเคไปต่อนะครับผมนะ ก็ร้านติดๆกันเพื่อนๆนะเดี๋ยวพามาดู อันนี้กุ้งใหญ่ สดสดจัดนะครับผมนะนี่นะหาเบอร์โทรนะครับเพื่อนนะ หาดูเบอร์โทรแล้วก็เดี๋ยวพามาดู อันนี้ แก้วใหญ่สามร้อยห้าสิบบาทอ่าชมได้เลยนะมาดูได้เลยแบบนี้เลยหัวเยิ้มจัมโบ้สามร้อยสี่สิบนี่แบบนี้ นี่สวยๆเลยนะครับผม ก็มายกดูได้ครับผมมาเลือกได้เลย มีหลายราคา สดๆใหม่ๆทั้งนั้นเลย <laughs> ครับผมขอขออนุญาตนะพี่นะ อ่า พี่เปิดกี่โมงครับผม
เปิดได้เช้าพี่หก
หกโมงเช้าเนาะ
ได้ครับ
ถึงประมาณหกโมงเย็นทุ่มหนึ่งประมาณเนาะ
ได้เลยครับ
มีทุกวันนะพี่เนาะ
มีทุกวันครับกุ้งมีทุกวันครับ
อืมสดๆใหม่ๆด้วยนะ
หลายร้านอยู่ถ้าใครที่อยากจะทานกุ้งก็แวะมาได้นะครับ
จ้ะ จ้ะมาได้เลยนะเชิญชวนนะเปิดทุกวันเนาะ
ครับผม
เนี่ยเบอร์โทรใช่ไหมพี่
ครับผมใช้เบอร์ผมนี่หรือว่าสนใจติดต่อที่เบอร์โทรนี้ได้เลย
อ่าติดต่อเบอร์นี้นะ จ้ะจ้ะมามีทุกวันนะครับผมมีทั้งกุ้งสดแล้วก็กุ้งน็อกนะพี่เนาะ
ครับผมเนี่ย น้องน้องกุ้งตาย
นี่กุ้งน็อกก็มีนะครับผมหัวแก้ว นี่สองร้อยถ้วนครับผม อันนี้สองร้อยห้าสิบนี่แบบนี้เลยโอเคขอบคุณนะครับพี่นะ ไปไปต่อนะครับผม ก็เดี๋ยวพาไปเดินให้สุดนั่นแหละ อันนี้สองร้อยสองร้อยครับผม สองร้อยแปดสิบบาทอ๋อคนละแถว สองร้อยแปดสิบบาทตัวใหญ่ตัวนี้สองร้อยนะครับผมนะ แล้วก็ร้านลุง ร้านลุงอาร์ต อ่าลุงอาร์ตนะครับนะ อ่าเดี๋ยวดูเบอร์โทรข้างบนดูเบอร์โทรข้างบน นี่จ้าเบอร์โทรร้านลุงอาร์ตกุ้งเป็น สดจากบ่อนะครับเบอร์โทรตามนี้นะครับผมนะขออนุญาตนะครับครับขอชมหน่อยนะฝากแนะนำให้ YouTube นะจ้า อันนี้สามร้อยห้าสิบบาท อันนี้เขาท่าเนาะ ทำแบบเข่งเอาเลย <laughs> นี่นะครับสามร้อยห้าสิบขอชมหน่อยนะเดี๋ยวมา นี่จ้ะ อ่ายกได้เลยยกดูได้เลยเลือกก็ได้เลยเนาะนี่แบบนี้ตัวใหญ่ๆหัวหัวมันเยอะ นี่ครับผมอ่าสวยๆเลยเนาะอันนี้กี่ตัวโลครับแบบนี้ โอ้เจ็บคอโอเคโอเคครับผม ตอนนี้พูดพูดไม่ได้พอดีเจ็บคอ อ่าหัวมันเยอะมีหลายราคาครับผมมาได้เลยมาได้เลยชมก่อน อ่ะ นี่ อ่าโชว์ให้ท่านผู้ชมหน่อยนี่นะครับผมมาได้เลยรับรองสดสดเลยแล้วก็ไม่ช้ำด้วย กุ้งไม่ช้ำนะใส่ใส่เข่งแบบนี้เรายกมันก็จะ มันจะไม่ช้ำเนาะ ไอ้กล้ามมันก็จะไม่หลุดเนาะ ขาขาแข้งมันก็ไม่หลุดมันก็จะ สมบูรณ์นะแข็งแรง โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับครับผมได้นี่จ้ะ ร้านลุง ลุงอาร์ตนะครับมาได้เลยนะติดติดกันเนี่ยครับมีหลายร้านนะเพื่อนนะ อ่ะมาดูราคาเดี๋ยวพาเดินให้ให้หมดแหละ อันนี้กุ้งขาวสองร้อยหกสิบบาท อันนี้กุ้งน็อกนะ กุ้งน็อกร้อยแปดสิบบาทอ่ะ เนี่ยจ้ะแล้วก็หัวแก้วสามร้อยยี่สิบบาท มาชมก่อน อ่ะท่านผู้ชมอยากดู อ่ายกดูได้นั่นเพื่อนนะมาเลือกได้เลย นี่สวยๆแบบนี้เลยแล้วก็ตัวผู้ ตัวผู้ใหญ่อ๋อเป็น ไม่มีไข่เหรอ ตัวผู้มันจะไม่มีไข่นั่นเพื่อนนะ อ้าวตัวผู้ใหญ่มาดู โอ้ใหญ่จริงๆนะครับผม ตัวผู้มันก็จะไม่มีไข่นะ นี่เราจะช้อนดูก็ได้อะใครอยากดู อ่ะช้อนดูก่อนนี่ นี่นะ นี่จ้ะหัวมันเยิ้มสี่ร้อยห้าสิบบาทตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่แบบนี้อันนี้หมด นี่สามร้อยหกสิบบาท อ่าดูให้หมด อ่ะสนใจมาได้เลยนะอยู่ที่ ตลาดกุ้งปลา อ่าบางเลนเนาะ
ใช่
ปลามีไหมน่ะ
ปลาตอนตอนที่เปิดตลาดแรกๆอะ
ปลาไม่มี อ๋อมีปลาใช่ไหมเดี๋ยวนี้ก็เหลือจากกุ้งเนาะ
ใช่แต่ตอนนี้
ตอนนี้ก็จะมีกุ้งมีปลาหมึกนิดหน่อยเนาะ
มีทุกอย่างเลยของทะเล
แต่กุ้งก็จะเยอะหน่อย
ส่วนมากจะเป็นกุ้ง
กุ้งก็จะเยอะนะ
ใช่
แถวนี้เขาเลี้ยงกุ้งกันเยอะใช่ไหม
ใช่เลี้ยงเองค่ะสำหรับหนูนะ
อ๋อเลี้ยงเองเหรอเจ้าของบ่อเลย
ใช่ ใช่ค่ะเจ้าของบ่อ
เลี้ยงเองขายเองใช่ไหม อืมสามพี่น้องฟาร์มใช่ไหม
ใช่ค่ะอยู่สุพรรณค่ะ
สุพรรณเหรอโอ้
ใช่จ้ะ
อ๋อคนสุพรรณ
ส่งทั่วประเทศไม่ใช่เลย
อืม เบอร์โทรใช่ไหม
อันนี้นะคะ
ฝั่งไหนครับ
ร้านหนูใช่
อันนี้มันคนละยาน
อ่า
ร้านเดียวกันเหรอ
ได้เหมือนกันหมดใช่
อยู่ด้วยกันสามคน <laughs> แบ่งกันยังไง แบ่งกันไม่ถูกช่วยกันทำนะสามพี่น้องแบ่งกัน
ช่วยกันท
อ่ะช่วยกันทำช่วยกันทำอ่ะ อันนี้ช่วยกันทำนะครับผมนะ อ่าเบอร์โทรตามนั้นแหละ
ำอันนี้ค่ะร้านหนู
ตอนนี้หมดหมดแล้ว
ร้านหนูมีสองร้านร้านนี้กับร้านนู้น
อ๋อ ดูป้ายสามพี่น้อง
ส่วนมาก
นี่
ส่วนมากหนูจะขายราคาส่งส่งให้แม่ค้าเนี่ยแหละค่ะ
ราคาส่ง เหรอ
ใช่
เรามีฟาร์มเองแล้วขายถูกได้ใช่ไหม
อ่าส่งทั่วประเทศด้วยส่งต่างประเทศส่งทั่วจังหวัดเลย
เออ จะบอกนะว่าต่างประเทศด้วย
เออนิดนึง
มีด้วยเหรอ
ใช่ค่ะหนูทำกับซีพีด้วยไง
ส่งต่างประเทศด้วยนี่ อันนี้ไปขอนแก่น
ใช่ วันนี้
ขอนแก่นก็มีนะ
พอ
อันนี้ไปสมุทรสาครสมุทรสาครก็ใกล้ๆเลย
คะ
สมุทรสาครก็ใกล้ๆเอา
ใช่
เอาก็ทางฝั่งเรา
ก็แล้วแต่บางวันลูกค้าบางทีก็ไกลบางทีก็เชียงใหม่เชียงราย
อืม
ส่งไปหมดทุกจังหวัดใช่แล้วแต่
แล้วแต่สะดวกเนาะ บางคนก็ไม่อยากมาก็โทรสั่งสั่งแล้วก็โอนตังอะไรก็เรียบร้อยก็จ่ายตังกันไปอันนี้ กี่กี่กิโลแบบเนี้ย
อันนี้ได้สิบโล
อันนี้ได้สิบโลคือกุ้งใช่ไหม
ใช่กุ้งนั้นเลย
อ่ะสิบโลประมาณสิบโล ขั้นต่ำกิโลครับผม
ขั้นต่ำสามโล
สามโลก็ส่งแล้ว
ใช่
อ่ะสามโลก็ส่งนะ
สำหรับลูกค้าที่อยากกินน้อยๆก็ซื้อได้ไม่ต้องสั่งเยอะ
อืมอย่างเงี้ยเนาะสามโลประมาณ
อ่า
พันกว่าบาทหรือพันนิดๆแล้วแต่เนาะ
ใช่
ก็ประมาณนี้สั่งได้แล้วก็แม่ค้าก็ส่งให้ อ่ะเบอร์โทรก็ตามนั้นนะเนาะ ไป
ผมทำส่งซีพีด้วยไง
ส่งซีพีด้วยโอ้โห
ทำส่งบริษัท
แสดงว่าถูกมากเลยเจ้านี้เนาะเขามีบ่อย
ใช่ ถ้ามาที่นี่ต้องมาร้านหนูนะ
มามาได้เลยนะร้าน
ใช่
สามพี่น้องใครมาอย่าพลาดนะอย่ามาอย่าอย่าอย่าลืมนะ
ได้ราคาพิเศษแน่นอน
ได้ราคาพิเศษแน่นอนแล้วก็ราคาถูกกว่าทุกที่เลยเนาะเพราะว่า มีบ่อเอง
เราอ่าใช่เราจะส่งให้แม่ค้าเนี่ยค่ะทุกร้าน
ส่งให้แม่ค้าด้วยนะเออ
ค่ะ เพราะว่าเราขายราคาส่ง
อันนี้คือเป็นเจ้าใหญ่เนาะเจ้าใหญ่ มีกี่ไร่บ่อ
มียี่สิบบ่อ
ยี่สิบบ่อเนาะบ่อละ บ่อหนึ่งกี่ไร่อย่างเงี้ยนะ
บ่อหนึ่งประมาณสามสิบไร่
สามสี่ไร่ยี่สิบบ่อโอ้ กิโลโอ้ ห้าสิบเป็นร้อยไร่เลยเนี่ย
<laughs> ก็แบ่งช่วยๆกันหา
นะ ประมาณร้อยไร่นะไม่ใช่น้อยนะ เนาะขายทั้งปี
ใช่แล้วได้มีกุ้งขายทั้งปีไง
มีขายทั้งปีเพราะว่าพื้นที่เยอะเป็นร้อยไร่นะ
เรามีลูกค้าเรามีฐานลูกค้าเยอะอยู่
แล้วก็มีหมุนเวียนตลอดใช่ไหม
แล้วบริษัทเราต้องส่งให้ทุกวันไง
อ่ามีกุ้งหมุนเวียนตลอด
ใช่
อยู่ที่ อ่าอยู่อยู่ที่สุพรรณนี่อำเภออะไรบอก
สองพี่น้องค่ะ
อยู่ที่สองพี่น้องแต่ว่าชื่อร้านสามพี่น้องนะ
จ้า <laughs> มีสามพี่น้องแต่อยู่สองพี่น้องอยู่วัดไผ่อ่ะวัดไผ่ลงนวลเคยไปไหมคะ
<laughs> โอเค โอเค อ๋ออยู่พันวัดไผ่ลงวัว
ใช่วัดไผ่ลงวัว
อ่าอยู่อยู่วัดไผ่ลงวัว
ค่ะพี่อยู่ที่ไหนคะ
เดี๋ยวจะ ผมก็สุพรรณนี่แหละ
อ๋อ
แฟนอยู่สุพรรณ เดี๋ยวจะไปไผ่ลงวัวต่ออืม
อ๋อไปด้วยกันก็ได้นะ
<laughs> เอารถไปไปรถกุ้งเลยอันนี้นะอันนี้รถกุ้งใช่ไหม
<laughs> ใช่ ใช่ กลับไปแล้วค่ะหนึ่งเมื่อกี้
อ่ามาส่งแล้วเนี่ยมาส่งดีกว่า อ่ามาส่ง
มาไม่ทันตอน ส่งให้ลูกค้าจะได้ขาย
อ๋อจะได้ดูเยอะๆเนาะ
ใช่
กลับมาได้เลยใครใครมาซื้อกุ้งอย่าลืมพลาดนะอย่าอย่า
อ่าร้านสามพี่น้องฝาก
อย่าพลาดนะ มาร้านสามพี่น้องนี่ ไหนไหนพี่น้องคนไหน
จ้า อันนี้ค่ะนู่นค่ะข้างหลัง
อ๋อนั่นเหรอ
ใช่
อันนี้คนเล็กเหรอ
หนูคนกลาง
อ๋อคนกลางสามพี่น้อง
หนูไลฟ์สดใน TikTok ทุกวันนะหนูมีช่องอยู่นะ
อ๋อ มีช่องช่องอะไรครับ
ค่ะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูชื่อร้านเลยค่ะชื่อร้านเลย
อ่า ชื่อสามพี่น้องฟาร์มกุ้งนี่เหรอ
ใช่ใช่ค่ะฝากติดตามด้วยนะเดี๋ยว
อ่าฝากช่องเลยนะครับมา
เปิดให้ดูนะคะ
นี่นะ
อันนี้ช่องหนูนะ
เออผู้ติดตามเท่าไหร่สองล้านแล้วเหรอ
อ่ะสองล้านนะหนูเพิ่งเปิดได้ไม่นานเพิ่งเปิดได้ไม่นานใช่
<laughs> อ่า สองพันนะก็ฝากติดตามน้องด้วยนะครับร้านสามพี่น้องอ่าฟาร์มกุ้งเนาะ
จ้า
ไลฟ์สดทุกวันเหรอกี่กี่โมง
ใช่ทุกวันตอนเช้าเลยตั้งแต่ตีห้าค่ะ
ไปไปไลฟ์ในบ่อเลยเหรอ
ไลฟ์ในบอกก็สี่ทุ่ม
อ่า
ใช่สี่ทุ่มถ้าไลฟ์ที่ร้านนี่ตีห้า
โอเค อ่าตีห้ามานี่ตีห้าสี่ทุ่มไปกำลังไปหากุ้งจับกุ้งอยู่
ทุกวันเลยใช่ ใช่มีเยอะ
นี่มีมีแบบนี้เลยเนาะ โอเค
ดูรีวิวได้ มีกุ้งเยอะนะคะ
อ่าโอโหน่าเนาะ
ไซส์ใหญ่ๆสวยๆใช่มาที่บอกก็ได้นะคะ
หรือใครจะไปเอาที่บ่อก็ได้ใช่ไหม อ่าใครสนใจก็โทรมาแล้วไปเอาที่บ่อก็ได้เอาเยอะๆก็ได้เนาะ
ได้ได้เลย ใช่ค่ะ
มีบ่อ
ได้ราคาส่ง
น่าสนใจเนาะ
ราคาปากบ่อ
ไปขายกุ้งเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่แน่นะอาจจะสนใจรับไปขายเนาะ
ได้ได้
ที่บ่ออ่ะ
ติดต่อมาได้เลยนะคะ
โอเคติดต่อมาได้แต่ใครสนใจอยากได้กุ้งสดๆราคาถูกๆนะ
อือฮึ
ติดต่อน้องได้เลยนะ
จ้า
น้องชื่ออะไร
วราพรค่ะ
วราพรนะครับผมนะ
ใช่ค่ะร้านสามพี่น้องฟาร์มกุ้ง
ร้านสามพี่น้องไลฟ์สดทุกวัน
จ้า
อ่าแล้วก็มีบ่อที่
อ่า
สุพรรณบุรีสองพี่น้องนะอยู่แถววัดไผ่ลงวัวเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมก็จะไปดูปลาอยู่ดูปลาปลาไผ่ลงวัว
ได้อ๋อที่วัดไผ่ปลาเยอะ
อ่ะเดี๋ยวปลาเค็มอ่ะเดี๋ยวพาไปดู
ใช่ค่ะปลาเค็มอร่อยวัดไผ่
จ้าจ้าเดี๋ยวพาไปดูโอเค
ไปเลยค่ะ <laughs> ที่นี่กุ้งที่วัดไผ่มีปลาเค็มปลาสลิดอร่อยอร่อย
อ่าเรียกกุ้ง เราไม่ได้เอาปลามาขายมาปลาเค็ม
อืมส่วนมาก
<laughs> หลายอย่างเนาะ
มันเป็นตลาดกุ้งคนก็จะมาซื้อแต่กุ้งกับของทะเลอย่างเงี้ย
อ๋อเนาะอืมของทะเลตอนนี้ก็เน้นๆอาหารทะเล
ใช่ใช่
ส่วนมากจะกุ้งเยอะเนาะ
ใช่ค่ะส่วนมากจะเป็นกุ้ง
โอเค ขายดีเนาะคนผ่านไปผ่านมากรุงเทพ
ใช่มันติดถนนด้วย
นี่ราคาไม่แพง
ยิ่งช่วงเทศกาลคนเยอะมาก
โอเค เอาไปเผาเนาะ
ช่วงเทศกาล
ตอนนี้ได้รับเผาไหม
เผาค่ะมีเผาทุกร้านเลยใช่มีเผาทุกร้านเลยค่ะ
เผาให้ด้วยเหรอ อ๋อมีเผามีบริการเผาให้ด้วยเนาะอ่ะสนใจก็มาแวะมาแล้วก็ซื้อไปทานโลสองโลก็ขาย นะโอเคขอบคุณนะครับผมจ้าสวัสดีครับผมนะครับโอเคนะครับร้านสามพี่น้องฝากด้วยนะครับร้านกุ้งก้ามกรามกุ้งขาวกุ้ง
ค่ะขอบคุณค่ะ
กุ้งชำอ่ะมีบ่อนะ เป็นร้อยไร่นะใครสนใจก็โทรมาติดต่อที่เนี่ยราคาถูกราคาส่งครับผมขายถูกที่สุดแล้วแล้วก็ส่งส่งทั่วประเทศเลยนะส่งให้ร้านใหญ่ซีพีก็มีนะครับผมนะฝากด้วยนะร้าน สามพี่น้องครับฟาร์มกุ้ง โอเค ไปดูหอยแครงดูร้านสุดท้าย หอยแครงสองร้อยหกสิบขออนุญาตนะครับขอทายเลยนะ จ้ะแล้วก็หอยแมงภู่ หอยแมงภู่ก็ร้อยห้าสิบบาทสองโลร้อยห้าสิบบาทครับผมหอยหวาน อ่าสองร้อยยี่สิบ แล้วคอคอกำลังกำลังล้างอยู่นะ อันนี้ร้อยเก้าสิบบาทอ่ะเดี๋ยวมาดูหมึกนะครับหมึกกระดอง หมึกกระดองสามร้อยหกสิบบาทตัวใหญ่แบบนี้นะ ใหญ่เท่าฝ่ามือเลยนะ สดๆเลยครับผมหนวดหมึกหกร้อย สามร้อยหกสิบนี่หนวดหมึก ประมาณนี้ครับผมจ้ะ จ้ะหมึกอาเจนสองร้อยหกสิบบาทนี่นะ อ่ะนี่นะ เย็นๆเลยนะครับผมหมึกหอม สามร้อยหกสิบแล้วก็หมึกหมึกลอกนะครับ อ่ะสองร้อยเก้าสิบแล้วก็อ่ากุ้งกุ้งน็อกนะครับสองร้อยเก้าสิบบาทแล้วก็สองร้อยยี่สิบบาทนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกุ้ง เนี่ยครับผมกุ้งสดๆแบบนี้เลย เนี่ยหัวมันเยิ้มนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทครับผม แล้วก็หัวมันเยิ้มนะสามร้อยแปดสิบบาทนี่ครับ โอ้เข้ามาได้เลยนะครับผมนะ ร้านน้ำ ร้านอะไร ร้านน้ำน้ำหวานเหรอ อ่ะร้านน้ำหวานซีฟู้ดใช่ไหมพี่น้ำหวานซีฟู้ดเนาะโอเค อ่ะขอดูเบอร์ก่อน เบอร์ก็จะลางๆนะเพื่อนนะ อ่าศูนย์แปดศูนย์ห้าสามหก เก้าสองเก้าห้านะครับผมนะ โอเค ข้างในก็มีเบอร์นะครับผม อ่ะข้างในนะครับผมนะ อ๋อโอเค นะครับผม ดูได้ครับผม อ่ะเนี่ยครับเนาะโอเคครับผมก็ฝากด้วยนะครับมาได้เลยนะตลาด กุ้งปลาแต่ตอนนี้ก็มีแต่กุ้งกับอาหารทะเลพวกปลาหมึกนะครับผมนะ ก็อยู่ติดถนนเนี่ยนะครับผมนะ จะ กาญจนบุรีไปนครปฐมนะครับไปบางเลนนะครับผมก็ติดถนนใครๆผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมมาแวะนะครับผมอยู่ที่ เนี่ยครับผมที่บางเลนนะครับผม search คำว่าตลาดกุ้งปลาบางเลนนะครับ มาได้เลยก็จะอยู่ตรงนี้ครับโอเค ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับผมก็ ไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับก็เดี๋ยวฝากเลยนะครับก็ไปรับชมคลิปก่อนนี้ของน้องคุณน้อยได้นะครับผมก็เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวนะครับผมนะ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูคลิป เรื่อยๆนะครับว่าทั่วประเทศแหละเดี๋ยวลูกกาลาจะพาไปดู บ่อกุ้งนะอ่ะน้อง สามพี่น้องนี่ครับโอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไปเจอกันคลิปใหม่นะครับเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ นี่ สวยๆ ไปเจอกันที่ใหม่นะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ